มีอัปเดตล่าสุดแล้วใช่ไหมคะว่าฉันที่ฉันทำงานได้ไหมคะ
ดูสวยดีนะคะ ดูน่าซื้อใส่ตาม
แต่ว่าไม่นี่นะคะ
อะไรก็บอกแล้วไงคะว่าเวอร์ชันอัปเดต
อัปเดตซ้อนอัปเดตอีกที ว่างั้น
พี่โคตรตกใจเลยที่เช่เข้าใจผิด
ใช่ขอโทษค่ะ
แต่สตูออฟฟิศมันเป็นเซตเล็กๆนะคะ
ผมว่าใช้ได้นะครับ ใช่ กูผ่าน กูมันแย่ทุกอย่างไง
ทำไมมึงทำตัวเด็กอะไรแบบนี้เนี่ย
คุณเช่ วันนี้มีอะไรต้องทำหรือเปล่าคะ
ก็มีสรุป ad ส่งให้พี่ทีมนิดหน่อยค่ะ
โทษนะ งั้นเอาอย่างนี้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้รบกวนพี่แยมแล้วก็คุณเช่ ช่วยกันสรุปชุดที่จะถ่าย lookbook นะคะ อยากให้มันเป็นไกด์ก่อนถ่ายจริงนะคะ ขอแบบละเอียดทุกชุด ครบทุกชุดนะคะ
สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
ทานข้าวกันยังสาว
ยังเลยค่ะคุณทีม
ๆงั้นผมขออนุญาตเลี้ยงโดนัททุกคนนะ
โอ้ย คุณทีมน่ารักขนาดเนี้ย มีแรงทำงานให้ทั้งวันเลยค่ะ
ตามสบายนะ รบกวนตาม detail ให้พี่หน่อยนะ พี่โดนเร่งมาอีกที
เดี๋ยวจะตั้งใจดูอย่างละเอียดเลยค่ะพี่ทีม
ขอบคุณนะครับ พี่ขอตัวนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอตัวนะคะ
นี่
เมดดีไซน์อัจจิมาสหคลินิก ชีวิตดีๆ ดีไซน์ได้
เช่ มึงรู้ไหม ว่ามึงเหมือนอะไร
ไงวะ
มึงเหมือนพวกไร้บ้านน่ะ ที่เคยกินอาหารดีๆแบบนี้ครั้งแรกในชีวิต
กูเนี่ย ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้า
นี่จะบอกว่า นี่คือมื้อแรกของมึงเหรอ มึงกินมื้อแรกตอน3 ทุ่มเนี่ยนะ
ก็เออดิ ทำงานแทบตายแดกโดนัทไปแค่2-3 ชิ้นเอง
แล้ว มึงจะเอาโดนัทกลับมาด้วยทำไมอ่ะ
อย่า หัวมโนกูซื้อมา
เออ กูไม่กินก็ได้ ไม่งอหรอก
เออ คีบมาอีกเร็ว อีกชิ้นนึงอีกชิ้นนึง
ฮะ คีบอีกเหรอ
ขอแบบ
เอา
เย้ เอาชิ้นนั้นที่ไหม้ออกไปให้ด้วยอันนั้นอันนู้น
มึง ไหนวะ
อันนี้
นี่เหรอ
อันนั้น
นี่
โอเค
มึงลืมอะไรปะวะ
อะไรวะ
เรา ไม่ได้เคืองกันแล้วใช่ปะวะ
เครื่อง
กูไม่เข้าใจว่าทำไมมึงต้องพยายามขนาดนี้วะ เพื่อผู้ชายของมึงแต่ละคนที่ผ่านมา
มึงผ่านแล้ว
กูมันแย่ทุกอย่างไง
ทำไมมึงทำตัวเด็กอะไรแบบนี้เนี่ย อ๋อ ลืมไปเลยอ่ะ โอ้ยมึงชีวิตกูตอนนี้นะแค่กูตีกับตัวเองเนี่ยกูก็จะตายห่าแล้วนะ มึงอยู่กับกูสักคนนึงเหอะ
คนอย่างกูจะไปไหนได้วะ นี่ มึงไม่ต้องค้นหาอะไรขนาดนั้นก็ได้ มันไม่มีกระเทียมเจียวไม่ต้องห่วง
โอ้ย น่ารักที่สุดในโลกเลยอ่ะ ใครได้ไปเป็นผัวนะดีใจตายเลย มึงมันเก๋ปะวะ
มึงถามอะไรของมึงวะ
กูเป็นผู้หญิงยุคใหม่นะเว้ยมึงจะชอบเพศไหนอะไรมันก็เรื่องของมึง
แต่กูชอบผู้หญิงโว้ย
เอาแล้วกูจะไปรู้เหรอก็กูไม่เคยเห็นมึงจีบผู้หญิงนี่หว่า
แล้วมึงเคยเห็นกูจีบผู้ชายไหม มึงจะถามอะไรมั่วๆได้ไหมฮะ
ก็ ไม่เคยเห็นมึงคบคนอื่นเลยอ่ะมึงนะมีแต่กูกับอีแมทกูก็กลัวมึงจะเหงาอ่ะ
โอ้โหเช่มึงไม่ต้องกลัวกูเหงาเลยกูสบายดีไม่ต้องห่วง
กูนี่อยากสบายดีแบบมึงบ้างจังเลยอยากว่างตอนไหนก็ว่าง ชวนแดกข้าวเนี่ยโทรกริ้งเดียวก็มาแล้ว
มึงอ่ะหัดกินข้าวตรงเวลาบ้างนะเว้ยเกิดมึงเป็นโรคกระเพาะอะไรขึ้นมา มันจะแย่ตรวจสุขภาพบ้าง
โอ้ยมึงก็รู้ว่ากูไปหาหมออยู่ตลอดอยู่แล้วอะ
แต่หมอที่ฉีดโบให้มึง ไม่ได้รักษาโรคกระเพาะให้มึงไหม
เฮ้ย มึง แล้ว นัดรอบหน้าของกูเนี่ย กูส่งให้มึงแล้วใช่ไหม
ส่งแล้วเรียบร้อย นี่ หน้าก็หน้ามึงนะเว้ยทำไมกูจะต้องไปกับมึงทุกรอบเลยวะฮะ
โอ้ยช่วยๆกันหน่อยไม่ได้เหรอวะ มึงคิดดู ถ้าหน้ากูไม่สวยขึ้นมาเนี่ย กูจะเอาอะไรไปสู้กับไอ้พวกคนในออฟฟิศวะ เฮ้ยมึงรู้ไหมวันเนี้ยคนทั้งออฟฟิศกูแม่งใส่หมวกซานตาคลอสอะกูงงมากอินอะไรกันขนาดนั้นวะ
ก็ มึงก็ enjoy กับเทศกาลคริสต์มาสหน่อยดิวะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะเว้ย
กูนะเบื่อเบื่อกับไอ้ต้องมาอินกับสังคมอะไรแบบนี้สมัดเลย งง อยากกินของหวาน
อยากกินของหวานเหรอ
อืม
มึงก็กินโดนัทของพี่ทิมเนี่ยกินไปดิ
ไม่อ่ะ นึกถึงหน้าเขาขึ้นมาแล้วเคี้ยวไม่ลงว่ะกลัวเขาเจ็บ
งั้นมึงก็เชิญไปตักไอติมของมึงเลย ไป ไม่อยากกินนะกลัวเขาเจ็บ โถ่
เอ็มวาย เอ็ม
เช่ กูว่าจะถามมึงเรื่อง ที่มึงโดนป่วนไอจีหน่อยวะ
ไม่ต้องมาถามกู กูไม่รู้หรอกว่าใคร แต่ที่กูรู้นะ เมื่อเช้าแม่งโพสต์คลิปกูอ้วก อีเวน
กูเห็นแล้วกูถึงถามมึงนี่ไง เฮ้ยกูไปดู account พวกนั้นแล้วนะเว้ย มัน ขุดรูปเก่าๆมึงเยอะเลยว่ะ ก่อนที่มึงจะเดบิวต์ตัวเองอ่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันไปเอารูปพวกนั้นมาจากไหน แต่ มันก็ต้องรู้จักมึงประมาณหนึ่งป่ะวะ มันถึงจะเล่นมึงได้แบบเนี้ย พอจะมีผู้ต้องสงสัยมั้งปะ
คนที่กูสงสัยเนี่ยกูคิดว่าน่าจะเป็น อีพี่แยมแล้วก็นางดรีมแน่นอน
แยมกับดรีมเหรอ
อืม
เฮ้ยเช่ อันนี้กูซีเรียสนะเว้ย
อืม
มึงระวังนะเว้ยมันอาจจะไม่ได้มาแค่แบบป่วนมึงในไอจีอ่ะ วันๆถ้าเกิดว่ามึงเดินกลับคอนโดถ้ามันดักตบมึงจมูกเบี้ยวขึ้นมา เสียตังค์แก้นะเว้ย
เวอร์มึงก็พูดไปขนาดนั้น ไม่ต้องห่วงหรอกว่ากูดูแลตัวเองได้อยู่แล้วแหละ อย่างน้อยๆนะจมูกกูเนี่ยต้องไม่เบี้ยว
จ้า กูจะรอดูนะว่าจมูกของมึงเนี่ยสุดท้ายจะเบี้ยวหรือเปล่า
จ้า ดีไซน์อยู่จ้า ชีวิตในห้องประชุมคือเลิศ
ผมว่า คนนี้ตาจิกไปหน่อยนะ
แต่ว่าดู fierce ดีนะคะ
อุ๊ย ใช่ว่าคนนี้เนี่ยดูไม่ friendly เลยอะค่ะ ไม่ตรงตาม concept ที่เราต้องการเลย เราอยากได้ concept แบบหวานๆและละมุนถูกไหมคะ แบบนี้นะคะ ถ้าเติมฟิลเลอร์ลงไปในรูปได้เนี่ยเช่ทำไปแล้ว ต้องเติมตรงขมับนิดนึงทำ Ulthera แล้วก็เติมตาให้ดูหวานขึ้นค่ะ แค่นี้เนี่ยหวานขึ้นแน่นอน แต่ว่ามันดูธรรมชาติขึ้นได้จริงๆนะคะพี่ทีม คือเช่ลองศึกษาไว้เป็นความรู้อะค่ะ
เราเรื่องช่างภาพ confirm แล้วเนาะ
confirm เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณดื้อไม่ติดอะไรค่ะ
ผมนึกว่าเช่เป็นคน confirm ซะอีก เห็นบอกว่าเป็นเพื่อนกัน
พอดีคุยกับคุณดื้อเรื่อง reference ค้างไว้อะค่ะ คุณดื้อก็เลยทักมา
ยังไงฝากเช่ดูเรื่องไซส์นางแบบดีๆด้วย เพราะว่า บางชุดพี่มองก็รู้แล้วว่ามันไม่พอดี
แต่ว่าเช่ recheck แล้วนะคะพี่ทีม แมทยังช่วยเช่อยู่เลย
แต่ว่ามันยังผิดอยู่นะ
แต่เช่ recheck แล้วจริงๆนะคะ แต่เช่ก็คิดไว้แล้วล่ะค่ะ ว่าจะต้องมีคนที่หวังดี เอามาจับสลับมั่วๆอีก ตอนที่ recheck เช่ก็เลยถ่ายรูปเก็บเอาไว้เผื่อๆค่ะ นี่ค่ะ
งั้นเอาเป็นว่าหลังจากนี้ถ้ามีใครจะจับต้องอะไรของที่เช่ confirm ไว้แล้วเนี่ย บอกคุณเช่ก่อนนะครับ ไม่งั้นเราก็ต้องมาแก้กันไปกันมาอย่างนี้ เสียเวลา
ค่ะ
ยังไงก็ฝากเช่นะ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่ไปก่อน
ฝากด้วยนะคะ
อืม
มึงกูชักจะไม่ไหวกับมันแล้วนะเว้ย
อืม เบ๊ะปากใส่กูจะถึงตีนอยู่แล้วมั้ง
ช่วงเนี้ยมึงก็โจทย์เยอะนะเว้ย ปวดหัวว่ะ อ่ะ เรื่อง IG มึงก็ไม่จบสักที ไอ้ดื้อบอกให้มึงเช็คเบอร์โทรจากที่สมัครไม่ใช่หรอ มันบอกได้ว่า user ไหน แต่ว่ามึงพอจะบอก scope ได้ไหมวะว่ามึงสงสัยใครบ้าง
แป๊บ อืม เฮ้ย มึง
อืม
เดี๋ยวกูมานะแป๊บหนึ่ง
เอา อ่ะ
อ้าวซีดีมาทำอะไรตรงนี้ครับ
มารอพี่ทีมนี่แหละค่ะ
อ๋อพี่เหรอ มีอะไรปะครับ
ซีดีว่า คุณเช่เขากำลังมีปัญหาค่ะ
หมายความว่าอะไรครับปัญหาอะไร
คือตอนนี้ในอินสตาแกรมของคุณเช่เหมือนมีผู้ไม่หวังดีพยายามทำให้เขาเสียหายค่ะ
ผู้ไม่หวังดีเหรอ
ซีดีรู้นะคะว่า คุณเช่เขาไม่ค่อยชอบซีดีอะค่ะ แต่คุณเช่เขาเป็นคนตั้งใจทำงานจริงๆนะคะ แล้วเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ใช่ความผิดของคุณเช่แต่คนเดียว ทั้งเรื่องที่ชุดผิดตอนถ่าย ad แล้วก็ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่คุณเช่เขากำลังเจออะค่ะ
ซีดีหมายความว่ากำลังมีคนพยายามใส่ร้ายคุณเช่เหรอครับ
เรื่องนั้นซีดีก็ไม่รู้หรอกนะคะ แต่ถ้าจะให้พูดจากมุมมองของคนที่ทำงานกับคุณเช่มานานเนี่ย จริงๆแล้วบางเรื่องแยมก็ต้องช่วยกัน recheck อะ แต่นี่เหมือนคุณเช่เขาผิดอยู่คนเดียวซีดีรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ค่ะ ยังไง รบกวนพี่ทีมหน่อยนะคะ ซีดีเป็นห่วงคุณเช่อะค่ะ
ครับได้สิเดี๋ยวพี่ดูให้นะ แล้วก็ขอบคุณซีดีมากเลยที่ช่วยกันดูแลคนในทีม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ยังไงคุณเช่กับซีดีก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
แมท
มึงไปไหนมาเนี่ย กูมีเรื่องสำคัญจะบอก
กูก็มีเรื่องสำคัญจะเล่าเหมือนกัน ถ้ากูเล่าไปนะ มึงต้องไม่เชื่อกูแน่ๆ
แล้วเรื่องอะไรที่มึงว่ากูจะไม่เชื่อ
คือว่าเมื่อกี้นะ
เอ้าเฮ้ยพวกมึง
เอ้า
มึงมาทำไมเนี่ย แหมเหงาอะดิอยากมากินข้าวกับพวกกูใช่ไหม
กูเนี่ย เป็นคนเรียกไอ้ดื้อมาเองแหละ มันก็ช่วยกูสืบเรื่องนี้อยู่
เอ้ยเดี๋ยวนี่ มึงยังไม่ได้บอกมันเหรอ
บอกอะไรกู
ก็เรื่องสำคัญของกูเนี่ยแหละ คือกูอ่ะให้เพื่อนฝ่ายไอทีของกูเช็คแล้ว เรื่องอีเมลอัปเดตที่มึงสับสนจนเอาไปถ่ายชุดผิดอ่ะ มันมีคนวางแผนไว้แล้วเว้ย
มึงหมายความว่าอะไรเนี่ย
ก็อีนางซีดีอ่ะมันส่งเมลให้ครบทุกคนรวมถึงมึงตัวมึงเองก็ได้เมลอัปเดตนั้นด้วย
No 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 กูไม่ได้อีเมลเลยแมท เนี่ยไม่มี ถ้ากูได้นะ กูจะถ่ายผิดทำไมวะทำสคริปต์ผิดทำไมอะ
ก็มึงโดนแอบลบอีเมลไง กูอะกำลังสืบอยู่ว่าเรื่องเนี้ยใครเป็นคนทำ
ส่วนกูก็สืบเรื่องที่ไอจีมึงโดนป่วน กูก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวกันนี่แหละ
ใครใจร้ายกับกูขนาดนี้เนี่ย กูต้องรู้ให้ได้เลยว่าใคร และกูไม่ปล่อยมันไปไว้แน่ สวัสดีค่ะฮัลโหล แทนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวมาสก์หน้ากันค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเช่จะมีอะไรสนุกๆมาให้ทำด้วยแหละ
คืนอย่างเราต้องมาด้วยเหรอ
ต้องสิคะดื้อแหม ผู้หญิงจะอยากเข้าใกล้ไงคุณดื้อ <laughs> นี่นะคะ อย่างที่เห็นเนี่ยเราตัดมาสก์นะคะออกเป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้ แล้วก็เอามาอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยแปะให้เพื่อนของเราแบบนี้ค่ะ
อ้าวแล้วทำไมไม่มาร์กเต็มหน้าล่ะ
เอา มันก็จะได้เห็น before and after แบบชัดๆไปเลยไงคะ อุ๊ยแต่ว่าของเช่เนี่ยเช่รู้สึกว่าจะครบ 30 นาทีพอดีเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้น ไปเลยเนาะ โอเค มาค่ะ เอา ยุกยิกยุกยิกอยู่นั่นแหละ เป็นลิงเหรอเนี่ย ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเช่เนี่ยจะลองสัมผัสให้ดู นี่หน้าหรือฝ่าเท้าเนี่ยคะดื้อ
โอ้เช่เช่ก็พูดเกินไปปากแบบเนี้ยก็เรียกฝ่าเท้าเหมือนกันนะ
หยอกค่ะ ดูด้านนี้ดีกว่า น่าจะครบเวลาแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นจะเอาออกแล้วนะ ขนาดแค่เพิ่งลอกออกมานะคะ ผิวหน้ายังขาวออร่าแล้วก็เปล่งปลั่งขนาดนี้เลยอะเดี๋ยวลองสัมผัสให้ดู นุ่มมากๆเลยอะ บอกเลยนะคะว่าของดีขนาดนี้เนี่ยต้องไปตำค่ะ
อืม
เด้อ มึงจะทนอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่วะ
30 นาทีไง หน้ากูจะได้นิ่มเท่ากัน
ไม่ใช่ กูหมายถึงว่า มึงอ่ะจะแอ๊บไปถึงเมื่อไหร่ ชอบไอเช่ก็บอกไปดิวะ
เฮ้ย
ตาม list ที่พี่ขอไปเรียบร้อยดีไหมคะ อาหารมังสวิรัติผลไม้ น้ำแร่อุณหภูมิห้อง ดูยังไงก็ไม่สะดุดตาค่ะ สวยระดับจักรวาล หืมบอกสิคะว่าไม่สวย
นี่ค่ะ
ทำไมมันทุเรศขนาดนี้วะ
พี่ทิม
ตกใจอะไรกันนะครับไหนบอกว่าอยากเจอพี่ไง เสร็จงานแล้วเราทานข้าวกันดีกว่าไป
เคยรู้หรือเปล่า ว่ามีใครที่คอยรักและห่วงเธอ เวลาที่เธอก้าวเดิน ยามที่เธอเศร้า ยามที่เธอท้อให้เธอรู้ ฉันอยากฟังเพื่อคอยแบ่งเบา สิ่งที่เธอทำอยู่ ถึงแม้ว่ามันเหมือนจะห่างไกล กับความสัมพันธ์ของสองเราแต่ฉันจะยืนดูอยู่ วันที่เธอนั้นได้ผ่านพ้น กับความสำเร็จของเธอ อยากให้เธอนั้นมีความสุข ถึงฉันจะทุกข์หรือเหงาเพียงใด เพื่อให้เธอได้เดินก้าวไป อย่างที่ใจ เธอนั้นต้องการ รู้ว่ายังมีฉันนั่งมองเธออยู่ตรงนั้นตรงที่เธอ ไม่เคยที่จะมองเห็น รู้ว่ายังมีฉัน คนหนึ่งที่ยังหวังอยากให้เธอ มีความสุขในสิ่งที่เธอได้ทำ